โอ้ยคุณลาปิก้ามันเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมเห็นเหมือนอัปเดตอะไรมา แล้วกูตัวอะไร อะไรอ่ะโอ้โหสภาพ ลืม โอ้โหทำอะไรได้อูโซ่อย่างเฮ้ยโซ่ smooth จัด อ่ะ ทักเลย เอ้ยเอ้ยติด ทำอะไรได้อะเชน แชมโบ คืออะไร แกมมาไนท์ อันนี้หลอก แท็กคือแท็กคือแท็กคือแท็กชื่อ ทำไมไม่แท็กอ่ะ โอ้โห ตัวมึงนี่นะ นี่ไง โอ้ยแกโกง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ทันหรอกไม่ทัน ไม่ทันหรอกโอ้กูกดผิดเลยแท็กคือ เออ เออเออ เอากดผิด ฮึบ ไม่ตายไม่ตายหรอก เกือบตายเกือบตายเกือบตายแล้ว หลบเข้ารูม เข้ารูมก่อน นี่ไงฮึบฮึบฮึบ ใจเย็นนะใจเย็นนะหนุ่ม โอ้ยเฮียโซ่โคตรเฮีย ลุม แท็กคือ เข้ามาดิ อ้าวกูโดน โอ้ยอะไรข้างหนา ปาโซปาโซปาโซมา ปาโซโอ้ยอุตส่าห์ นี่นี่ นี่ไง ลืม แชมโบ แท็กคือ เตยเฮ้ย ตัวหนึ่งวะ แชมโบ อ้าวกูโดนดิ นี่ไง ควักหัวใจควักหัวใจหน่อยเฮ้ยมันอติปะเนี่ย <laughs> มันเปิดแล้ว เน้นของมันอะ แท็กคือ โดดไป แชมโบ เม็กซ์ <laughs> ตาย ประมาทเกินประมาทเกิน ลุมเฮ้ย นี่ เอามันฟันเร็วจังตาย โอ้โห เวจิ <laughs> อันนี้อะไรเวจิโต้เหรอเฮ้ยโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ถ้าได้ตัวเนี้ย นี่ไง up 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 โอ้โหไม่ตาย ไม่ตายแล้วมา ฮึบ ประมาทประมาทจัด นี่อะจิ้มอุ้ย ฮ่า first step ตาย หายไปฮึบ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 มั่ว What the fuck แค่นี้ก็เกินพอ เกินพอ โอ้กดผิด ฟุบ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  โอเคไม่การเบรก จีม หายไปอยู่ทางไหนอยู่ทางไหนอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนแล้ว โอ้ฮึบ อ้าวกูไม่น่าเลย กูไม่น่าเลยกูน่าจะคอมโบปกติ เอ้า โอเค โอเค ตามนั้นโอ้โห ตัวอะไรอะ คิริสกุ โอ้ยตัวนี้อีกแล้ว มาโก ตัวมันคือตัวอะไรโอ้โหแม่งเก่งเออโอเครู้ละฮึบ รู้หรอกมีอะไรอ่ะ โอ้ยจนได้ เออเออเออ โอ้ อืม อืม อืมอืม อืม อืมอืมมาสูสีอยู่ สูสีอยู่แหละ จะเป็นลมไหม วายวายหนูวายอุ้ยเต็มหน้า โอ้ยมันอันติดแล้วกูตายแน่พวกเลย โอ้ยลุกกันดิไอ้กูจะ ยืนทำไมเออแต่มันกัดเบรกเนาะ มาเหอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฮึบโอ้ โอ้ยอันติเลยอันติเลยเดี๋ยวกูตายไม่ไหวแล้ว โอ้โห แรงเกิน อุ้ยไม่โดน โอ้โห ตายไหม ถ้า เออกูได้ตัวอะไรโอ้โห โอ้โหมาเหอะ มังกี้ดีลูฟี่โอ้ยมึงแค่กันอ่ะติดติด ชึบ เอ้ยดูเชิง เลดฮอกเอ้ยไม่โดน โอ้ย มันไม่มีท่าแล้วอิสริแบ็คนัมโอ้ ยืดมา ยืดมา นี่ไง <laughs> มันจะมาสู้2 ปี time skip ได้ไงวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำเป็นวิ่งถอยหลังมันไม่เห็นหรอกยืดมา ยืดมา ยืดมาดิบอกให้ยืดมายืดมา เออ เฮ้ย อย่าโดนมันต่อยเกตลิงอ่ะแค่นั้นแหละ อุ้ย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  โอ้ย นี่ <laughs> สแปมกูสแปมได้เอา มาดิมาดิ นี่อะ แถม หัวเอ้ยไม่โดนอย่าแล้วทุกคน หืม โอ้ นี่อ่ะนี่อ่ะมันเหลือกี่ชีวิตวะ เจสปิโตเฮ้ยไม่โดน บูโซฮาคิบูโซฮาคิเอ้ยไม่โดนได้ไงวะ เอาตา ฮึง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  เจ็ดคาวาริน แบ็กเมมเบอร์ คิงคอปเปอร์ โอ้ยมันก็ยังเล่นลูฟี่เนาะ คือชอบแหละตัวเอ้ยโอ้โหเออมาเข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเข้ามาเลยหนีไปไหนฮะหนีเหรอหึ หึ ปิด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  ปิด ปิดโอ้โห ยอมเหอะ โอ้ไม่น่าเลย อ่า ปิ้วปิ้วปิ้วโพโพโพ คิดผิดแล้วมาเจอตัวเนี้ยคิดผิดแล้วโอ้ย แม่งเอ้ย มาจังยืด เอา โอ้ยโอ้ยพี่นะมานี่ดิ ฮึ ฮึฮึ ฮึ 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 เอาเอา เออเออเอออ่ะเออ เออ เอามา มึงตายมึงตาย มึงตายแน่ มาเลย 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 เฮ้ยโอ้ มาแล้ว เกตหมด